Welcome back again to English class for Primary six. ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่คลาสเรียนภาษาอังกฤษอีกครั้งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลาสเรียนที่แล้วเกี่ยวกับเรื่อง Past Simple Tense นะคะ นักเรียนได้เปิดคลิปทบทวนอีกครั้งหรือเปล่าคะ What did we learn previous lesson? นักเรียนจำได้หรือเปล่าคะว่าครั้งที่แล้วเราเรียนอะไรกันบ้างสำหรับ Past Simple Tense นะคะ ให้มิสาทบทวนนิดนึงนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับ time markers นะคะ ตัวบอกเวลาใน past simple tense ในเหตุการณ์อดีตนะคะ มีอะไรบ้างครับ time markers ที่มิจ๋าบอกไป ก็จะมีคำว่า last คำว่า last โอเค คำว่า last ครั้งที่แล้วนะคะมิจ๋าทบทวนนิดนึงคำว่า last เนี่ยแปลว่าที่แล้วหรือผ่านมาแล้วนะคะ สามารถหาคำที่เป็นช่วงเวลาใหญ่ๆ มาใส่ข้างหลังได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น last night, last week, last month นะคะ ก็คือเดือนที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้ว หรือวันที่แล้วนะคะ ต่อมาคำว่า ago คำว่า ago ก็คือผ่านมาแล้วหรือที่แล้วนะคะ เราสามารถหาคำหรือช่วงเวลามาต่อตรงไหนได้คะ ด้านหน้านะคะ แต่คำที่มาต่อตรงนี้นะคะ เราจะใช้คำที่นับเป็นเวลาได้ เช่น three days ago สามวันที่แล้ว สามวันที่ผ่านมานะคะ uh, an hour ago หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาอย่างเงี้ยคือนับได้นะใช้ ago นะคะ ส่วนสุดท้ายก็คือ yesterday yesterday ก็คือเมื่อวาน yesterday นะคะ เราสามารถหาช่วงเวลาใหญ่ๆของวันนะคะ มาเติมด้านหลังได้นะคะ For example, yesterday morning, yesterday afternoon or yesterday evening นะคะ Okay, let's see the lesson today. Today I'm gonna talk about the past simple tense and I focusing on I will focus on sentence structure. วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับโครงสร้างนะคะของ past simple tense หรือเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดและจบไปแล้วนะคะ the past events or states that have finished. Okay, let's look the structure. โครงสร้างของประโยคนะคะในแต่ละ tense นะคะก็จะมีอยู่ สาม ส่วนหลักๆนะคะ ก็คือประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคปฏิเสธ แล้วก็ประโยคคำถามนะคะ ซึ่งคำถามมิสาเคยสอนไปในคลิปแรก ๆ แล้วนะคะ ว่าคำถามในภาษาอังกฤษนะคะ มีทั้งหมด สอง แบบนะคะ ก็คือมีอยู่ สอง แบบก็คือ ดับเบิลยู เอช questions and yes no question นะคะ ซึ่ง โครงสร้างของคำถามเนี่ยก็สามารถแต่งประโยคใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ โอเค let's see the first structure ประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคบอกเล่าใน past simple tense นะคะ มีอยู่แค่ สอง ส่วนง่ายๆนะคะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ ประโยคจะประกอบไปด้วยประธานกริยาหลักๆนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นกรรมมีหรือไม่มีก็ได้หรือส่วนขยาย แต่หลักๆก็คือประธานกับกริยาใช่ไหมคะ ประธานก็คือ subject นะคะกริยาก็คือ verb นะคะมิจ๋าบอกไปในคลิปที่แล้วว่า verb ช่องที่เท่าไหร่ที่เราใช้ใน past simple tense คะ verb ช่องที่สองนะคะเป็น past verb นะคะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างประโยคนะคะการที่เราที่จะบอกเรื่องทั่วไปว่าเราไปไหนมาเราทำอะไรประสบการณ์วันนั้นเราดื่มอะไรเรากินอะไร หรือเราอ่านอะไร เราจะใช้โครงสร้างประโยคประธานบวก verb ช่องที่สอง subject verb two นะคะ มาดูประโยคปฏิเสธค่ะ ประโยคปฏิเสธ negative sentence นะคะ ง่ายมากแค่เติม did not or didn't เข้ามานะคะ ก็จะเป็นคำว่าไม่เลยนะคะ ซึ่ง did ตรงนี้นะคะ ถือเป็น verb สองแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วมิสจ๋าให้ท่องว่ายังไงคะ do did done do did done do did did เป็นช่องที่สองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น did ตรงนี้เป็น verb ช่องที่สอง ไปแล้วนะคะ subject verb two เหมือนกันไหมคะ เหมือนนะคะ did not ก็คือไม่นะคะ เป็นปฏิเสธ subject did not or didn't พอ verb สองไปแล้ว verb จริงๆที่ตามมาเนี่ยค่ะ ที่ว่าทำอะไรไม่ทำนะไม่ทำ verb ตรงนี้จึงกลายเป็น verb ช่องที่หนึ่ง เพราะว่ามันมี verb สองไปแล้ว ในประโยคนะคะ ถ้า verb ติดกันแบบนี้นะ verb สองไปแล้ว verb ตัวหลังก็จะกลายไปเป็น verb หนึ่งนะคะ ต่อให้ทำไปแล้วก็ตามนะคะ เพราะ did แสดงความเป็นอดีต verb สองไปแล้วนะคะ โครงสร้างประโยคปฏิเสธจึงเป็น subject didn't or did not verb one present verb Okay, let's take a look the question structure. มาดูโครงสร้างประโยคคำถามนะคะ มี สอง แบบ มิสจ๋าขอพูดถึง yes no question ก่อนนะคะ yes no question นะคะ ก็ง่ายอีกแล้วนะคะ ก็แค่สลับนะคะ สลับเอา did มาไว้ด้านหน้า เห็นไหมคะ did แสดงความเป็นอดีต ใช้ในประโยคคำถามแบบ yes no did สลับมาไว้ด้านหน้า subject move ไปไว้ด้านหลังนะคะ ที่เหลือเหมือนเดิมนะคะ ใช้ verb ช่องที่หนึ่งนะคะ เพราะอะไรถึงใช้ verb ช่องที่หนึ่ง เพราะว่า did บอกเป็นบอกบ่งบอกความเป็นอดีต verb ช่องที่สองไปแล้วนะคะคำถามก็ต้องมี question mark ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นโครงสร้างของประโยคคำถามนะคะฟังตอนนี้นักเรียนอาจจะยังมองไม่เห็นภาพ เดี๋ยวมิจ๋าจะมี sentence มาให้นักเรียนสังเกตสังเกตแล้วก็ practice นะคะนักเรียนจะได้ ค่อยๆ คุ้นชินกับโครงสร้างเหล่านี้นะคะ แต่อันนี้มิจ๋าอธิบายเพื่อความเข้าใจกว้างๆ ภาพรวมก่อนว่า เอ๊ะประโยคที่เป็น verb สองนะ เป็นอดีตผ่านมาแล้ว เป็น present simple tense นะคะ เอ๊ะประโยคไหนมีคำว่า did not or didn't อ๋อ ประโยคนี้เป็นอดีต หรือ อ้าวคำถามนี้ขึ้นต้นด้วย did เป็น verb สองนะคะ แสดงว่าคำถามอันนั้นถามถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ ต่อมาคำถามในรูปแบบที่สองนะคะ แบบแรกคือ yes no question ใช่ไหมคะ แบบที่สองคืออะไรคะ ดับเบิลยู เอช question นะคะคำถามที่ขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช ซึ่งมีอยู่หลายตัวนั่นเองก็เลือกใช้เพียงตัวหนึ่งต่อหนึ่งคำถามหรือว่า how ด้วยนะคะ จริงๆ อันนี้ก็ง่ายนะคะ แค่นักเรียนเอา ดับเบิลยู เอช question word เนี่ย เอาไปใส่ไว้ด้านหน้า แล้วก็ตามด้วยโครงสร้าง did subject verb แบบนี้เลย นักเรียนก๊อปลงมาแบบนี้เลย ก็จะได้เป็น ดับเบิลยู เอช question word ใน past simple tense นะคะ โอเค uh, let's see the examples sentences นะคะ เดี๋ยวเรามาดูประโยคตัวอย่างที่มิจ๋าจะให้นักเรียนสังเกต แล้วก็ฝึกสังเกตไปเรื่อยๆ นักเรียนจะเริ่มรู้สึกว่า อ๋อ ประโยคแบบนี้หน้าตาแบบนี้เป็นเรื่องอดีต past simple tense นะคะ โอเคค่ะ ประโยคบอกเล่านะคะ มิสาบอกว่ามีโครงสร้างอยู่แค่ สอง ตัวคือประธานกับกริยา แต่ต้องเป็นกริยาอดีตใช่ไหมคะ He visited my pen pal in India. He visited my pen pal in India. Let's see the structure. Subject. What is the subject of this sentence? He. He เป็นประธานใช่ไหมคะ Verb คือกริยานะคะ กริยาของ sentence นี้คืออะไรคะ Visit เป็น verb สองเพราะเติม ed ตรงนี้ ed แสดงความเป็น verb ช่องที่สองนะคะ จริงๆ ประโยคมีแค่นี้ค่ะ subject บวก verb นะคะ ประธานกริยา he visited เขาไปเยี่ยม แต่พูดแค่นี้เราไม่รู้เรื่องไงคะ พอไม่รู้เรื่องก็เลยต้องมีส่วนขยายว่าเขาไปเยี่ยมใครนะคะ He visited my pen pal in India. What is pen pal? What does it mean, pen pal? นักเรียนรู้จักคำว่า pen pal ไหมคะ pen pal ก็คือเพื่อนทางจดหมายนะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยไปเยี่ยมเพื่อนเขาเนี่ยที่เป็นเพื่อนทางจดหมายที่ประเทศอินเดีย ประโยคนี้เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วจบไปแล้วนะคะ รู้ได้ยังไงนะคะนี่ค่ะ verb ช่องที่สอง รู้ได้ไงเป็น verb ช่องที่สอง อันนี้ง่ายมาก คือเติม ed verb อะไรที่เติม ed อันนั้นเป็นอดีตหมดเลยนะคะ จบไปแล้วนะคะ โอเค ทีนี้มาดูประโยคปฏิเสธบ้างนะคะ ทำยังไงให้ประโยค he visited my pen pal in India เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ก็แค่ใส่คำว่าไม่ลงไป คำว่าไม่ในอดีตนะคะ เราใช้คำว่า didn't or did not โอเค let's see มิจ๋าใส่แค่คำว่า didn't เข้าไปจบเลยนะคะ He didn't visit my pen pal in India.
He didn't visit my pen pal in India. มิจ๋าใส่ didn't เข้าไปเอามาดู sentence structure ก่อนนะคะ What is subject? He. He เป็นประธานนะคะ ใส่ didn't or did not ลงไป เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ verb กลับไปเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง เพราะว่าอะไรคะทำไมไม่เป็น verb สอง ก็เพราะว่า did ตรงนี้ค่ะ เป็น verb ช่องที่ สอง ไปแล้วนะคะ verb สอง ไปแล้วก็จะไม่ verb สอง ซ้ำอีก ก็จะกลับมา verb หลักตรงนี้ verb main verb ก็จะกลับมาเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง นะคะ verb หนึ่ง ก็คือ visit เห็นไหมคะ เป็นช่องที่ หนึ่ง แล้วไม่ได้เติม ed นะคะ ประโยคปฏิเสธตรงนี้ก็จะได้ว่า he didn't visit my pen pal in India. Okay, let's see the, uh, the question. มาดูโครงสร้างประโยคคำถามบ้างนะคะ เป็นแบบ yes no questions ก็คือไม่ใช่ขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช ใช่ไหมคะ ขึ้นต้นด้วย verb ช่วย ใช้ did อีกแล้วนะคะ did แค่สลับ did ลงไปนะคะ สลับ did ไว้ข้างหน้า สลับประธานไว้ข้างหลังนะคะ ก็จะได้เป็น did he เห็นไหมคะ สลับตรงนี้ did he visit visit ตรงนี้ไม่ต้องเติม ed ไม่ต้องเป็น verb สอง เพราะอะไรคะ เพราะว่า did ตรงนี้เป็น verb สอง ไปแล้วนะคะ main verb จึงต้องเป็นแค่ verb ช่องที่ หนึ่ง นะคะ Did he visit my pen pal in India? เขาได้ไปเยี่ยมเพื่อนเขาที่อินเดียหรือเปล่านะคะ Yes or no นะคะ เวลาตอบนะคะ ถาม did ก็ต้องตอบ did ถาม he ก็ต้องตอบ he นะคะ ถ้าประโยคนี้ถาม ถ้าประโยคนี้เราจะตอบ yes เราก็จะตอบว่า yes he did เห็นไหมคะ ถาม he ตอบ he ถาม she ตอบ she ถาม they ตอบ they ถาม did ตอบ did นะคะ แต่ถ้าตอบ no ล่ะคะ ก็จะตอบว่า no he didn't or no he did not นะคะ สุดท้ายค่ะ มาดูคำถามแบบที่ สอง ก็คือ ดับเบิลยู เอช question ก็แค่ เห็นไหมคะ เราเขียนคำถาม did ลงมาเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะคะ แต่ใส่แค่ ดับเบิลยู เอช question word ลงไปนะคะ ว่าต้องการถาม detail หรือรายละเอียดตรงไหน เช่น มิจ๋าต้องการถาม when เมื่อไหร่นะคะ ว่าเขาไปมาเมื่อไหร่ มิจ๋าก็ใช้คำว่า when แค่ใส่ when ลงมาจบเลยค่ะ When did he visit my pen pal in India? เวลาตอบแบบนี้ ดับเบิลยู เอช question เราจะไม่ตอบ yes no ใช่ไหมคะ เราตอบเป็น detail ว่าอะตกลงเขาไปเยี่ยมเพื่อนที่อินเดียเนี่ยเมื่อไหร่ when นะคะ เราก็อาจจะตอบว่า he เวลาตอบ เราตอบเป็นประโยคบอกเล่าใช่ไหมบอกให้รู้ว่าเออเราไปมาเมื่อไหร่นะคะ เราก็อาจจะตอบว่า he subject ใช่ไหม visit อันนี้ประโยคนี้เลยค่ะ อาจจะตอบว่า he visited verb ช่องที่ สอง ไปมาแล้ว he visited my pen pal in India when ตรงนี้เขาถามเมื่อไหร่ใช่ไหมคะมิจ๋าก็เอา full stop ตรงนี้ออกไป in summer มิจ๋าอาจจะบอกว่ามิจ๋าเนี่ย เอ้ยเขาเนี่ยไปมาตอน summer ก็คือฤดูร้อนนะคะคำว่า in จะต้องตามด้วยฤดูกาลใช่ไหมคะ He visited my pen pal in India in summer นะคะ โอเค The next example is มาดูประโยคตัวอย่างต่อไปนะคะ โครงสร้างประโยคบอกเล่าก่อนค่ะ I went to stay with my cousin in Colombia. I went to stay with my cousin in Colombia. ประโยคนี้เป็นอดีตนะคะ ในรูปแบบบอกเล่า เพราะว่า subject คือ I I เป็น subject เห็นไหมคะ ประธาน verb คือ went เป็น verb ช่องที่สองนะคะ แบบนี้ went ไม่ได้เติม ed เพราะเป็น irregular verb ผันมาจากคำว่า go go went been or go went gone นะคะ I went to stay จริงๆ ประโยคก็มีแค่นี้ค่ะ I went จบนะคะ แต่ไม่รู้เรื่องค่ะว่าไปไหน ก็เลยต้องมีส่วนขยายต่อมาว่า I went to stay with my cousins in Colombia. ฉันไปพักอยู่กับญาติที่โคลัมเบียนะคะ แบบนี้เป็นประโยคบอกเล่า ทำยังไงให้ประโยคนี้เป็นปฏิเสธคะ ใส่อะไรลงไปคะ ก็แค่ใส่ didn't ใส่ didn't ลงไปค่ะ แค่นี้เลยเป็นประโยคปฏิเสธแล้ว didn't ก็คือไม่ ใช่ไหมคะ พอ didn't เป็น verb ช่องที่สองไปแล้วนะคะ go จึงไม่จำเป็นต้องผันเป็น went อีก go ก็กลับมาเป็น verb ช่องที่หนึ่ง แค่นั้นเอง I didn't go to stay with my cousin in Colombia. Next มาดูประโยคคำถามค่ะ yes no question นะคะ ก็แค่สลับอะไรคะ สลับ did มาไว้ด้านหน้านะคะ แล้วก็สลับประธานมาไว้ด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นประโยคนี้ค่ะ Did you go to stay with my cousin in Colombia? เธอได้ไปพักอยู่กับญาติที่โคลัมเบียหรือเปล่านะคะ Yes or no? ถ้าเราจะใส่เป็น ดับเบิลยู เอช question word เข้าไปด้วยได้ไหมคะ ได้ ก็จะได้เป็นประโยคนี้ค่ะ ประโยคเดิม เป๊ะ เพิ่มเติมคือ ดับเบิลยู เอช question word นะคะ ถามว่า where นะคะ ต้องการ detail ต้องการรายละเอียดว่าไปพักกับญาติที่โคลัมเบียเนี่ย ไปพักที่ไหนนะคะ อาจจะบอกเป็นชื่อเมืองนะคะ หรืออาจจะบอกเป็นสถานที่พักนะคะ ก็ได้นะคะ โอเค let's see what is next. ตัวอย่างประโยคต่อมาค่ะ They played football in the rain. They play football in the rain. ประโยคนี้เป็นอดีต เพราะโครงสร้างประธานคือ they กริยาช่องที่สองก็คือ play play นี่เป็นกริยาช่องที่สองแบบง่ายๆ คือการเติม ed นะคะ They play จบค่ะ โครงสร้างประโยคมีแค่นี้ แต่ไม่รู้เรื่องนะคะว่าเขา play อะไร เขาเล่นอะไรใช่ไหมคะ ก็เติม detail ลงไปว่า they play football in the rain เขาเล่นฟุตบอล เขาเล่นฟุตบอลกลางสายฝนนะคะ ตอนที่ฝนตกนะคะ ทำยังไงให้ they play football in the rain เป็นปฏิเสธคะ แค่เติมคำว่า did not นะคะ ก็จะได้เป็นประโยคนี้ค่ะ They did not play football in the rain ใส่คำว่า did not ลงไปที่แปลว่าไม่ did เป็น verb ช่องที่สองอยู่แล้ว คำว่า play จึงไม่ต้องเติม ed กลับมาเป็น verb ช่องที่หนึ่ง ก็จะได้เป็น they didn't play football in the rain. Next Yes no question ค่ะ แค่สลับ did มาไว้ด้านหน้า ประธาน they ไปไว้ด้านหลังนะคะ did เป็น verb ช่องที่ สอง อยู่แล้วนะคะ play ก็ไม่ต้องเปลี่ยนเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง เหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้เป็นประโยคว่า Did they play football in the rain? Did they play football in the rain? เขาเล่นฟุตบอลอยู่ตอนที่ฝนตกเลยหรือเปล่า ก็ตอบ yes they did or no they didn't นะคะ การทำเป็น ดับเบิลยู เอช question word ทำยังไงนะคะ ก็แค่ copy ประโยคนี้มาค่ะ แล้วก็เติม ดับเบิลยู เอช question word ลงไป ตรงนี้มิจ๋าเลือกใช้คำว่า why นะคะทำไมนะคะ Why did they play football in the rain นะคะทำไมเขาต้องไปเล่นฟุตบอลตอนฝนตกด้วย ก็ตอบเหตุผลไปนะคะ โดยแบบ full sentence ก็คือแบบเขาอาจจะแบบชอบฝนนะคะ they love the rain นะคะ เขาอาจจะแบบชอบเล่นน้ำฝนนะคะ โอเค next It was hot and sunny ประโยคนี้เราเคยเรียนกันไปแล้วจำได้ไหมคะ เป็นการบอกลักษณะของคำนามหรือลักษณะของสิ่งต่างๆนะคะ hot and sunny เป็นลักษณะของ weather อากาศนะคะ การที่เราจะบอกลักษณะของสิ่งต่างๆ เราใช้โครงสร้างว่าประธาน verb to be and ลักษณะ adjective นะคะ was เป็นอดีตของ is am are ใช่ไหมคะ ของ is ใช่ไหมคะ It was hot and sunny ถ้าจะทำเป็นประโยคปฏิเสธ โอ้มิจ๋าก็จะได้ว่า It wasn't hot and sunny in winter ประโยคนี้นักเรียนสังเกตไหมคะว่าอะไรมันแปลกไป ประโยคปฏิเสธ ประโยคนี้นะคะ ไม่มีคำว่า didn't หรือ did not เพราะอะไรคะ เพราะว่ามิจ๋าจะบอกว่าคำว่า did เราจะตามด้วย verb แท้เท่านั้นนะคะคำว่า did หรือ did not นะคะ จะตามด้วย verb แท้เท่านั้นนะคะ ส่วน is am are เนี่ย verb to be เนี่ยไม่ใช่ verb แท้นะคะ รู้ได้ไงอะไรเป็น verb แท้ verb ไม่แท้นะคะ verb แท้คือ action verb verb แท้คือ verb ที่เราขยับตัวได้ เช่น play run sleep jump read drink eat drive buy แบบนี้ค่ะ เราขยับตัวการกระทำได้เขาเรียกว่า verb แท้ เพราะฉะนั้น did จะใช้กับ verb แท้เท่านั้น แต่ was นักเรียนทำท่า was ให้มิจ๋าดูสิคะทำไม่ได้ was were ทำยังไงคะทำไม่ได้ นักเรียนขยับไม่ได้ เพราะฉะนั้น was were verb to be ไม่ใช่ verb แท้ พอไม่ใช่ verb แท้ มันก็ไม่ต้องใช้คู่กับ did ค่ะ มันแค่เติมคำว่า not ลงมา แค่นั้นเองนะคะ wasn't weren't isn't am not are not aren't แบบนี้ค่ะ อีกครั้งนะคะ ถ้าไม่ใช่ verb แท้ เติมแค่คำว่า not แต่ถ้าเป็น verb แท้ต้องใช้คู่กับ didn't นะคะ ประโยคนี้ it was hot and sunny ก็เลยได้เป็น it wasn't hot and sunny in the winter Next ทำยังไงให้เป็น yes no question คะสลับค่ะ เอา was มาไว้ข้างหน้า เอา it มาไว้ข้างหลังแค่นั้นเองนะคะ Was it hot and sunny in winter? อากาศมันร้อนแล้วก็มีแดดหรือเปล่าหน้าหนาวนะคะ ตอบว่าใช่ yes it was ถาม it ตอบ it ถาม was ตอบ was yes it was หรือถ้าไม่ใช่ล่ะคะ no it was not นะคะ no it wasn't นะคะ โอเคสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ มิสาก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เกี่ยวกับ sentence structure หรือว่าโครงสร้างประโยคใน past simple tense เหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ มีทั้งหมด สาม โครงสร้างนะคะ ก็คือ หนึ่ง ประโยคบอกเล่านะคะ subject ตามด้วย verb ช่องที่ สอง มีแค่ สอง ตัวนะคะ โครงสร้างที่ สอง ก็คือประโยคปฏิเสธนะคะ มีคำว่า didn't or did not เข้าไปนะคะ ซึ่ง did ใช้กับ verb แท้ แต่ถ้าไม่มี verb แท้เราจะใช้คำว่า not เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็โครงสร้างของประโยคคำถามนะคะ มี สอง แบบเป็น yes no question ที่ใช้ did ขึ้นต้น หรือใส่ ดับเบิลยู เอช question word ก็ได้นะคะ Now it's your turn นะคะ ต่อไปเป็นตานักเรียนบ้างนะคะ I have the picture that you have to guess what is it. You have to find the word from my picture and then when you know it, scan Q R code and submit your answer. First five of each room got some surprise from me when the school open. Okay นักเรียนหาคำศัพท์จากภาพนี้มานะคะคำศัพท์เนี่ยมันซ่อนอยู่ในแต่ละภาพนะคะ มันอาจจะไม่ตรงว่ามองไปแล้วต้องเป็น baby เลยนะคะ อาจจะเป็นส่วนประกอบอื่นๆ นักเรียนลองหาดีๆนะคะ หาได้แล้วนะคะ สแกน คิว อาร์ code ส่งมานะคะ ก่อนจะไปเจอข้อนี้นักเรียนทำ quiz ท้ายบทว่าวันนี้นักเรียนเรียนอะไรไปนะคะ เพียง ห้า ข้อนะคะ โอเคค่ะสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ Uh, thank you very much for paying attention me and I hope see you soon. Goodbye.